ห้องน้ำอหย่างกูไม่ประตูมาดิไอ้บอย โอ้ยเจ้ามาเบิ่งดูห้องน้ำเจ้าได้จังบ่มีประตูไอ้ก็สิเข้าจังไดอยู่นี่
อิหยังเดี๋ยวนี้
ห้องน้ำบ่มีประตูจะเสียข่อยเข้าจังได
หยังสิบ่มีละ
เอาเบิ่งได้เหลียวเป็นบ่มีประตูดิแม่สิเฮ็ดจังไดนี่
กะนี่เด็ประตูจนปึกเนาะ
ใส่อยู่นี่
กะนี่ดิ ก็ปิดเข้าทำไมไปเข้าไปกูจะปิดให้
โอ้ยกับบอลแล้วเด้อบ่บ่เก่าแล้ว
กะนั่นเด้ จะเป็นอิหยัง
โอ้ย อ้ายจะได้จะมาเฮ็ดไหม
กูขี้ข้านเฮ็ดสร้างมันเล่นตัวเอาจังซี่ละ
ประตู ห้องน้ำบ่มีประตูสิมาเปิด
แขกมาเฮียนกูหลายผู้ใดมาก็มาเปิดมาเปิดก็นอดหลุดตัว
คนละสิบ่ได้เหี่ยวบ่
เขาไปเหี่ยวโลดนี่มุตุกะเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่ผู้ใดเข้าไปกูแต่เฮ็ดจังซี่ล่ะนี่
โอ้ยอ้ายขอยปวดเหี่ยวแม่มึงเนี่ย
โอ้ย เลี้ยงมากเนาะมึงมึงจะเอาบานสวิง
เฮ้ยมันไม่หันบานสวิง
มึงจะบานบ้านนอกเนาะมึงเนาะ
มันบ่มีดอกว่าสิมาบานสวิงอีหยังอีกเดี๋ยวนี้
เว้ยเฮียนกูท่านสมัยก็รอกดตึกจังสิมันสวิงออกมาเลยเข้าไปมึงกดล่องเบิ้งบ่เสียกู
กดหมองไหน
กดนี่สองเทียนี่
ตี
ตีเข้าไป นั่น นั่นเห็นปะ ไปเข้าไปบัดนี้
เฮ้ยมันก็เป็นจังซี่ไอ้
โยงยากนั่นเราไม่มีผู้ซองดอกนั่นเข้าไปโลด
แต่จะว่าซองเด้อ
เข้าไปนั่นล่ะบานเลี้ยนบานสวิงเป็นสั้นล่ะเข้าไปโลด
ประตูยังมันสิเป็นได้เด้
โอ้ยปานว่าบ่เคยเข้าห้องน้ำในทงในทาเนาะมึงเนาะ จังสั้นละถ้าปั๊มน้ำมันเขาแหงเฮ็ดสูงดอกนี่มึงนี่
หามาซองเด้อ
บ่มีผู้ซองดอก ท่อหางซ่อนนี่
อย่ามาเว้า